วิทยาศาสตร์และอวกาศยังมีหลายเรื่องราวรอให้มนุษย์อย่างเราได้ค้นพบและในวันนี้ช่อง World of Science ก็มีข้อมูลที่น่าสนใจทั้งที่มีการยืนยันแล้วรวมไปถึงทฤษฎีความเป็นไปได้มาอัปเดตให้ฟังกันแต่ก่อนอื่นรบกวนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับวิดีโอนี้ด้วยและในวันนี้เรื่องที่เรานำมาก็คือ การเดินทางของดาวหางในระบบสุริยะ กลางห้วงอวกาศอันเวิ้งว้างมีวัตถุท้องฟ้าที่เดินทางผ่านจักรวาลเป็นระยะเวลาหลายล้านปีวัตถุนั้นคือ ดาวหาง นักดาราศาสตร์เชื่อว่าดาวหางเป็นซากฟอสซิลที่เหลือจากการกำเนิดของระบบสุริยะซึ่งอาจเก็บงำความลับเกี่ยวกับต้นกำเนิดของโลกและสิ่งมีชีวิตเอาไว้การเดินทางของดาวหางเป็นสิ่งที่น่าทึ่งมันพัดผ่านระบบสุริยะด้วยความเร็วสูงสร้างหางอันสว่างไสวที่มองเห็นได้จากโลกและทิ้งร่องรอยแห่งประวัติศาสตร์จักรวาลไว้เบื้องหลัง ดาวหางเกิดขึ้นในแถบไคเปอร์และเมคอร์ดซึ่งเป็นแหล่งสะสมของวัตถุที่เย็นเยียบและห่างไกลจากดวงอาทิตย์แถบไคเปอร์อยู่เลยวงโคจรของดาวเนปจูนออกไปส่วนเมคอร์ดเป็นกลุ่มวัตถุที่อยู่ไกลออกไปอีกหลายพันเท่าของระยะทางจากโลกถึงดวงอาทิตย์นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าดาวหางประกอบด้วยน้ำแข็งฝุ่นและแก๊สที่หลงเหลือจากยุคแรกเริ่มของระบบสุริยะ เมื่อแรงโน้มถ่วงจากดาวเคราะห์ขนาดใหญ่หรืออิทธิพลจากแรงกระทำภายนอกส่งผลต่อดาวหางมันอาจถูกผลักเข้าสู่วงโคจรที่มุ่งหน้าสู่ดวงอาทิตย์เมื่อดาวหางเข้าใกล้ดวงอาทิตย์ความร้อนจากแสงอาทิตย์จะทำให้น้ำแข็งและสารระเหยภายในเริ่มระเหิดกลายเป็นไอเกิดเป็นโคม่าหรือชั้นเมฆแก๊สที่ห่อหุ้มแกนกลางของมัน เมื่อดาวหางเคลื่อนที่ใกล้ดวงอาทิตย์มากขึ้นแรงดันจากลมสุริยะและรังสีจากดวงอาทิตย์จะทำให้อนุภาคของฝุ่นและแก๊สถูกผลักออกไปด้านหลังก่อให้เกิดหางของดาวหางซึ่งมีสองประเภทคือหางฝุ่นที่เกิดจากอนุภาคแข็งและหางพลาสมาหรือหางแก๊สที่เกิดจากการแตกตัวของโมเลกุลในสนามแม่เหล็กของดวงอาทิตย์ ตลอดประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติดาวหางเป็นสัญลักษณ์แห่งความเปลี่ยนแปลงในสมัยโบราณผู้คนมองว่าดาวหางเป็นลางบอกเหตุเช่นการปรากฏตัวของดาวหางฮัลเลย์ถูกบันทึกไว้ในศิลาจารึกจีนเมื่อกว่า 2,000 ปีที่แล้วนอกจากนี้ดาวหางยังปรากฏในภาพเขียนยุคกลางและบันทึกของนักดาราศาสตร์โบราณ ดาวหางมีวงโคจรที่หลากหลายบางดวงใช้เวลาเพียงไม่กี่ปีในการโคจรรอบดวงอาทิตย์ขณะที่บางดวงอาจใช้เวลาหลายพันปีวงโคจรของดาวหางส่วนใหญ่เป็นวงรีที่ยาวมากทำให้มันเดินทางห่างไกลจากดวงอาทิตย์ไปยังขอบระบบสุริยะและกลับเข้ามาใหม่ หนึ่งในดาวหางที่มีชื่อเสียงที่สุดคือดาวหางฮัลเล่ซึ่งมีวงโคจรประมาณ 76 ปีมันปรากฏให้เห็นได้จากโลกครั้งล่าสุดในปี 1986 และจะกลับมาอีกครั้งในปี 2061 นักดาราศาสตร์ใช้ดาวหางฮัลเล่เป็นแบบจำลองในการศึกษาองค์ประกอบของดาวหางและวิวัฒนาการของมัน ดาวหางอาจส่งผลกระทบต่อโลกได้ในหลายรูปแบบบางครั้งมันนำพาสารประกอบอินทรีย์และน้ำมาสู่โลกในยุคแรกเริ่มซึ่งอาจมีบทบาทสำคัญต่อการเกิดชีวิตในทางกลับกันหากดาวหางพุ่งชนโลกมันสามารถสร้างการทำลายล้างอย่างรุนแรงคล้ายกับเหตุการณ์ที่เชื่อว่าเป็นต้นเหตุของการสูญพันธุ์ของไดโนเสาร์เมื่อ 66 ล้านปีก่อน เมื่อดาวหางโคจรผ่านใกล้โลกเศษฝุ่นและอนุภาคที่หลุดออกจากหางของมันสามารถเข้าสู่ชั้นบรรยากาศของโลกและเผาไหม้กลายเป็นฝนดาวตกตัวอย่างเช่นฝนดาวตกเพอร์เซิร์เกิดจากเศษฝุ่นของดาวหางสวิฟต์ทัตเทิลและฝนดาวตกลีโอนิดเกิดจากดาวหางเทมเพลทัตเทิล มนุษย์ได้ส่งยานอวกาศหลายลำไปสำรวจดาวหางเช่นยานโรเซตตาที่ได้ลงจอดบนดาวหาง 67P ชูรุยมอฟ กรอซีเมนโก และยานดีพอิมแพคที่ได้ชนเข้ากับดาวหางเทมเพล1เพื่อศึกษาส่วนประกอบภายในยานเหล่านี้ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์เข้าใจโครงสร้างและองค์ประกอบของดาวหางได้มากขึ้น มีทฤษฎีที่เชื่อว่าดาวหางอาจเป็นพาหนะที่นำพาสารอินทรีย์ซึ่งเป็นหลักฐานของชีวิตมาสู่โลกนักวิทยาศาสตร์พบว่าดาวหางบางดวงมีกรดอะมิโนซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญของโปรตีนและ DNA ทฤษฎีนี้เรียกว่าแพนสเปอร์เมียและยังคงเป็นหัวข้อที่น่าศึกษาต่อไป นักวิทยาศาสตร์คาดการณ์ว่าในอนาคตบางดาวหางอาจถูกแรงโน้มถ่วงจากดาวเคราะห์ขนาดใหญ่เปลี่ยนวงโคจรให้เข้าใกล้ดวงอาทิตย์มากขึ้นหรืออาจถูกดีดออกจากระบบสุริยะไปสู่ห้วงอวกาศอันไกลโพ้น การสังเกตดาวหางมีความสำคัญต่อการป้องกันภัยพิบัติจากอวกาศนักดาราศาสตร์ใช้กล้องโทรทรรศน์และยานอวกาศในการติดตามวงโคจรของดาวหางและคาดการณ์โอกาสที่มันจะพุ่งชนโลกซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของความพยายามในการปกป้องโลกจากวัตถุอวกาศที่อาจเป็นอันตราย ดาวหางไม่ได้เป็นเพียงแค่ผู้เดินทางในจักรวาลแต่มันยังเป็นเบาะแสสำคัญที่ช่วยให้นักดาราศาสตร์เข้าใจอดีตและอนาคตของระบบสุริยะมันเป็นซากดึกดำบรรพ์ที่เก็บงำข้อมูลเกี่ยวกับองค์ประกอบดั้งเดิมของระบบสุริยะเอาไว้ การเดินทางของดาวหางเป็นเรื่องราวที่สะท้อนถึงความลึกลับและความงดงามของจักรวาลดาวหางเป็นทั้งพยานแห่งอดีตและเป็นกุญแจสู่อนาคตของมนุษยชาติการศึกษาและติดตามดาวหางไม่เพียงแต่ช่วยให้เราเข้าใจระบบสุริยะแต่ยังอาจไขปริศนาเกี่ยวกับต้นกำเนิดของชีวิตได้อีกด้วย